โอ้ขอโทษขอโทษ ขอผ่านกล้องหน่อย
บริเวณกำแพงนี้นะครับก็ดูเหมือนจะเป็นยุคสมัยใหม่นะครับ การที่เขานำสีมาเพ้นท์กันเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่สีสันครับวันดีคืนดีเนี่ยอาจจะโดนสีมาทาทับก็ได้ ถึงแม้ว่าสิ่งนี้จะได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกนะครับแต่ว่าภาพที่อยู่บนกำแพงเนี่ยยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดหัวตะเข้อยู่ครับบรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันต้องเพลงแรปเลยครับ
บางคนสายชิล บางคนสายลุย บางคนชอบคุยกับใครต่อใคร บางคนชอบนิ่ง บางคนชอบวิ่ง บางคนรู้จริงซอกแซกเรื่อยไป บางคนสาย art บางสายธรรมชาติ บางคนก็อาจชอบ slow life บางคนสายเที่ยว บางคนสายกิน แต่ละท้องถิ่นแตกต่างกันไป บางคนชอบวัด บางคนชอบวัง บางคนชอบฟังไกด์พูดถูกใจ บางคนชอบตึก บางคนชอบเมืองชอบรู้ทุกเรื่องให้กระจ่างกันไป บางคนรวบรัด บางคนจัดเต็ม เปรี้ยวหวานมันเค็มไม่แปลกอะไร ใครชอบอย่างนู้น คุณชอบอย่างนี้ เลือกที่ happy สบายใจ
Here we go, here we go.
เราจะไปทุกที่
Here we go, here we go.
เราจะไปทุกทาง
Here we go, here we go.
เราจะไปทุกที่
Here we go, here we go.
เราจะไปทุกทาง ไม่มีใครเป็นอย่างใคร เลือกได้เลยแล้วแต่คุณ ทุกทุกวันที่โลกมันหมุน ทุกคนและคุณต่างเป็นนักเดินทาง